สวัสดีครับ เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายๆ ครับผม เจ้าเศรษฐีกะเปิดทางเฮ็ดงานครับผม มื้อนี้ ตอนบ่ายๆ เฮากะลงงานกันนะครับผม เอิ้นใช้ รับใช้ตอนใดเฮาก็ไปตอนนั้นนะครับ ใช้บริการตอนไหนเราก็ทำตอนนั้น เราไม่เลือกเวลาพี่น้อง งานคือเงินครับผม ไม่มีงานเราไม่มีเงิน เปิดทางแล่นแล้วครับ การเอาดิน เอาดินภูพี่น้อง ไปถมนาที่มันต่ำครับ เจ้าเศรษฐี นี่ ให้ต่อไปพี่น้อง พี่ก็ได้ปะ งองๆ เลยครับผม เอาไปก็ยังฮ้อนอยู่พี่น้อง ม้างก่อนเด้อ เดี๋ยวสิปั้นขึ้นให้ครับผม นี่เอาก็ม้างออกซะก่อนพี่น้อง งานเนาะครับพี่น้อง วันนี้มากันสามคันครับ อีกคันหนึ่ง เจ้าน้ำโศก เจ้าน้ำโศกไม่สบายครับผม ไม่ได้มา คนขับนะครับไม่สบาย รถไม่เป็นไรครับ รถบ่เป็นหยังพี่น้อง เปิดทางเรียบร้อยแล้ว ก็สินำกันเลยพี่น้อง เอา เราบ่รอรีบ่รอช้าครับผม ถึงตอนไหนจัดตอนนั้นเลย นวด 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 เอาคูนี่ออก เนี่ย จากคันแทนาเนี่ย มาหาคูนี่ แล้วก็ลอกไฮ่นี่ ให้ส่ำไฮ่เทิง ไปฮอดไฮ่เจ้าเอาแท้ออกไฮ่นี่ ไฮ่น้อยนี่ นี่ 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 ไฮ่นี่ คือลอกให้ส่ำไฮ่เทิงเลย ไฮ่นี่ก็ลอกออก บ่ต่ำก่อน เอาเสมอ ไฮ่เทิงนะ เอาดินใส่รถ
เอาฮอดแค่
แม่น
แค่นี้เห็นบ่
เอาแค่ขอบคันแทคันนี้ก่อน ต้นมะเขียบต้นนั่นแหละ เอาแค่นั้นก่อน บ่ต้องปั่นคู ลอกมันเลย ลอกให้มันส่ำไฮ่เทิงนะ คันน้อย คันน้อยนี่ เดี๋ยวจึงว่ากันคันนี้ อ่ะ เริ่มจ้วงแล้วพี่น้อง มาถึงก็จ้วงเลยครับ มาครับ เจ้าเฮงๆ ก่อนเพื่อนเลย เจ้าเฮงๆ ก่อนเพื่อนเลย มา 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 ถอยมา ถอยมา ถอย ถอย เฮงถอย บ่ต้องดับติดกระแทกเด้อ เพราะว่าให้เพิ่นเคลียร์เข้าไปนะ เพราะว่ามันบ่ได้ถมสูงกันดอก
แม่น เพราะว่ามันดึงออก ดันเข้าไปง่ายกว่า
เออ เออ เพราะว่าคันเราดึงออกมามันยาก
เอาให้ไหน
เอ้า อันนั้น นั่น นั่น ก้อน เออ ก้อนฮอดอันรถตะบอนน่ะ ให้ไงให้นั่นละ เริ่มมุมพุ่นเลยก็ได้ มุมใดก็ได้ ว่าน่ะ FC จานออดนะครับเด้อผู้ใดเป็น FC แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปน้ำนะครับ ช่วงนี้สบายแห้งครับรถแอร์ บ่ฮ้อนจ้าเถื่อดอก สบายปานจานออดบ่มีแล้ว สิงนอนบ่อ กับตันไผ่เหมือนเดิมครับ เจ้าเฮงๆเจ้าเฮงๆเอาไปเอาเจ้ามารวยมาใส่ครับ ดินดำๆสวยๆพี่น้อง โอ้ดินเป็นงามครับ อย่างนี้เราต้องขนกลับบ้านสัก3 รถ ไป พี่น้อง มาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะนะไม่เด้อครับ พาพี่น้องมาเล่น งานกับแมคโครนี่นะครับผม หลอกให้หลอกน้าขุดสาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับขออนุญาตเดี๋ยวรถมาขึ้นดินก่อนพี่น้อง ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ